สวัสดีครับ ต๋อมโกสัมพีครับ วันนี้นะครับ ผมมีวัตถุมงคลที่ไม่ใช่พระเครื่องนะครับ ที่ไม่ใช่วัตถุที่เป็นเครื่องห้อยคอนะครับ แต่เป็นวัตถุมงคลที่เป็นใช้ในพิธีกรรมนะครับ ทางศาสนานะครับ ซึ่งผมก็ได้รับเป็นมรดกตกทอดมานะครับ จากคุณพ่อนะครับ ท่านได้ไปร่วมทำบุญนะครับ ที่วัดแห่งหนึ่ง โดยท่านเป็นเจ้าภาพนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวัตถุมงคลอันนี้นะครับ คืออะไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับก็คือมีดนะครับ มีดในการตัดหวายลูกนิมิตนะครับ ซึ่งท่านพ่อได้ไปเป็นเจ้าภาพนะครับ จองลูกนิมิตนะครับ จองลูกนิมิตที่วัดแห่งหนึ่งครับ โดยท่านเป็นเจ้าภาพจองลูกนิมิตลูกนั้นนะครับ 200,000 บาทนะครับ ทางวัดจึงได้จัดทำมีดตัดหวายนะครับ ลูกนิมิตให้เป็นที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยนะครับว่า ท่านได้ไปเป็นเจ้าภาพที่ไหนนะครับ แบบนี้ครับ ได้มีการจารึกไว้เลยนะครับ ว่าที่ระลึกนะครับ งานผูกพัทธสีมาวัดสะทองนะครับ ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เมื่อวันที่ 2 ถึง 6 เมษายน 2542 นะครับ นี่คือมีดตัดหวายลูกนิมิตนะครับ ซึ่งท่านพ่อได้เป็นเจ้าภาพจองลูกนิมิตลูกนั้นนะครับ 200,000 บาทนะครับ โดยวัดนั้นก็เป็นวัดบ้านเกิดนะครับของท่าน ท่านก็เลยไปเป็นเจ้าภาพตัดลูกนิมิตหนึ่งลูกนะครับ เพื่อฝังลูกนิมิตอุโบสถนะครับวัดนั้นนะครับ โดยที่ทางวัดก็ได้ทำมีดนะครับ เป็นที่ระลึกให้ ก็ทีนี้แกก็เสียชีวิตนะครับ ก็เลยมอบให้ท่านแม่นะครับ คุณแม่ของผมนะครับ เป็นผู้เก็บรักษาไว้นะครับ เป็นมรดกนะครับ ทีนี้คุณแม่ผมก็เก็บไว้ที่บ้านนะครับ แต่ท่านอายุมากแล้วนะครับ กลัวจะหายนะครับ ผมจึงไปขอไปแจ้งท่านแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่บ้านนะครับ เพราะว่า ของวัตถุมงคลนะครับ อยู่ที่นั่นนะส่วนมากจะไม่ค่อยเหลือนะครับ จะมีลูกหลานนะครับไปเอาของท่านนะครับ ก็เลยเก็บมาไว้ ผมก็เลยวันนี้ก็เลยได้นำนะครับ วัตถุมงคลตัวนี้นะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นี่คือมีดตัดหวายลูกนิมิตนะครับ อุโบสถนะครับ เป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ แล้วก็คมมากเลยนะครับ นี่ครับก็คือคุณพ่อของผมนะครับ เป็นเจ้าภาพจองลูกนิมิต 200,000 บาทนะครับ ลูกหนึ่งลูกนะครับ เขาก็ทำมีดให้ลงอักขระยันต์ให้ มีชื่อนะครับในมีดด้วยนะครับ เป็นมีดที่สวยงามมากนะครับ แล้วก็คมมากนะครับ คมมาก ผมก็เก็บไว้ที่หิ้งพระของผมนะครับ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ซึ่งก็ทางวัดก็ทำให้อย่างดีเลยนะครับ นี่ท่าน เมื่อท่านตัดแล้วนะครับ ก็มอบให้เลยนะครับ แล้วท่านพ่อของผมนะครับ ก็ไปร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญที่วัดนี้นะครับ อีกหลายหลายอย่างนะครับ ไม่ใช่เฉพาะลูกนิมิตโบสถ์นะครับ ลูกนิมิตอุโบสถนี้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับ อย่างอื่นก็มีอีกเยอะแยะนะครับ เพราะว่าวัดนี้เป็นวัดบ้านเกิดของท่านนะครับ ท่านก็เลยไปร่วมนะครับ วันนี้ก็นะครับ ผมก็มาแนะนำนะครับ วัตถุมงคลที่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ไม่ค่อยได้มี ส่วนมากก็จะเป็นมีดหมอนะครับ ที่เป็นการปลุกเสกนะครับ เพื่อใช้ในพิธีกรรมเกี่ยวกับการไล่ผีนะครับ ไล่ผีหรือแก้คุณไสยหรือปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับ แต่ว่ามีดตัวนี้คือเป็นมีดวัตถุมงคลที่ใช้ในการตัดหวายนะครับ ลูกนิมิตเพื่อฝังลูกนิมิตอุโบสถนะครับ เมื่อจะมีการทำ เมื่อมีการสร้างอุโบสถนะครับ ก็จะมีการฝังลูกนิมิตนะครับ แล้วก็มีใบเสมานะครับ อยู่บริเวณลูกนิมิตนะครับ จะเป็นการจัดสร้างอุโบสถขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ หรือสนใจอยากติดตามนะครับ ก็รบกวนนะครับ ช่วยกด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หรืออยากจะแนะนำแล้วก็กดแชร์นะครับ กดแชร์ไปให้ผมก็ได้นะครับ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผม แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ มีชีวิตเจริญก้าวหน้านะครับ อยู่ดีมีสุขนะครับ ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ